สวัสดีครับนักศึกษาในระดับปวสหนึ่งนะครับ ที่เรียนวิชาวงจรไฟฟ้าหนึ่งนะครับวันนี้ครูก็จะสอนเนื้อหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องใหม่นะครับที่จะเสริมเข้าไป ให้พวกเราอย่าลืมนะครับ ฟังครูอธิบายเสร็จแล้ว ในเอกสารที่เธอถ่ายเอกสารไปจะมีรายละเอียดนะครับครูอธิบายเนี่ยไม่ได้ละเอียดมากมายขนาดนั้นนะครับ ครูว่ารายละเอียดบางส่วนเนี่ยมันอยู่ในหนังสือและตัวอย่างหลายๆตัวอย่างก็อยู่ในหนังสือนะครับเพราะฉะนั้น ดูคลิปเสร็จแล้วก็ดูหนังสือนะครับดูตัวอย่างแล้วค่อยทำแบบฝึกหัด นะครับ การแก้ปัญหาในวงจรไฟฟ้าสำหรับวันนี้นะครับจะเป็น เนื้อหาเรื่อง ทฤษฎีของเทวินิน นะครับ เรามาดูนะครับว่าการแก้ปัญหาโจทย์โดยใช้ทฤษฎีของเทเวนินเนี่ยมันเป็นยังไง และ เราจะใช้มันเมื่อไหร่ นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูรูปนี้นะครับ รูปนี้เป็นรูปวงจรไฟฟ้านะครับทั่วๆไป ซึ่งเราสามารถใช้ เนื้อหาที่เราเรียนมาแล้วนะครับใช้ node voltage หรือใช้ mesh current เนี่ยสามารถหาค่าต่างๆในวงจรได้นะครับอันนี้ครูเชื่อว่าพวกเรา หลายคนก็หาได้แล้วนะครับทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นมาในกรณีนี้ครับดูดูตัวอย่างนะครับเช่นอย่างวงจรนี้นะครับเกิดมี ตัวต้านทานตัวหนึ่งนะครับที่เรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาหรือเปลี่ยนแปลงหลายๆค่า นะครับ เปลี่ยนแปลงได้หลายค่า แล้วถ้าเราต้องการหากำลังไฟฟ้าหากระแสไฟฟ้าหรือหาแรงดันไฟฟ้าที่มันเกิดขึ้นในวงจรณตำแหน่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆค่าเนี่ยจะทำยังไง ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างวงจรตัวนี้ถ้าเกิดว่ามี อาร์ แอล ตัวนี้เปลี่ยนแปลงไปห้าโอห์มสิบโอห์มยี่สิบโอห์มสามสิบโอห์มสักห้าหรือหกค่าเนี่ยเราจะแก้ปัญหาเราจะหาค่ากำลังไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าณตำแหน่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไร ถ้าเป็นการใช้ node voltage หรือ mesh current เนี่ย สมมุติว่าค่า อาร์ แอล ตัวนี้เปลี่ยนแปลงไปห้าค่านะครับเราก็จะต้องทำห้ารอบถูกไหมครับ ต้องทำห้ารอบอะครับกว่าจะได้ค่าทุกค่า ทีนี้ ทฤษฎีของเทเวนินเนี่ยครับจะจะช่วย support นะครับในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงค่าบ่อยๆเนี่ย เรา ใช้ทฤษฎีของเทเวนิน เคลียร์สมการปุ๊บออกมาแล้วเราก็สามารถที่จะแทนค่าได้เลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่า ทฤษฎีของเทเวนินเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับหลักการของเทเวนินเนี่ยนะครับเขาใช้หลักการแบบนี้ครับก็คือเขาให้มองวงจรไฟฟ้าเนี่ยนะครับวงจรไฟฟ้าเนี่ย ให้เหมือนกับมีแหล่งจ่ายอยู่หนึ่งแหล่งจ่ายนะครับเป็นแหล่งจ่ายแรงดันอยู่หนึ่งแหล่งจ่ายและมีค่าความต้านทานภายในต่ออยู่ ต่ออนุกรมอยู่กับแหล่งจ่ายหนึ่งตัว นะครับหลักการหรือวิธีการก็คือ ให้ปลดตำแหน่งนะครับของตัวต้านทานที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือตำแหน่งที่เราต้องการทราบค่าเนี่ยออกไปจากวงจรนะครับปลดออกไปจากวงจร แล้วเราก็ทำการยุบวงจรเนี่ยนะครับให้เหลือแหล่งจ่ายแรงดัน หนึ่งตัวต่ออนุกรมกับค่าความต้านทานภายในหนึ่งตัวนะครับซึ่งทฤษฎีของเทเวนินบอกไว้ว่าแรงดันไฟฟ้านะครับเมื่อเรายุบรวมออกมาแล้วเนี่ยแรงดันไฟฟ้าตัวนี้จะมีชื่อค่าชื่อว่าแรงดันเทียบเท่าเทเวนินนะครับและค่าความต้านทานรวมนะครับก็จะมีสัญลักษณ์คือตัว อาร์ ที เอช ตัวนี้นะครับก็คือค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนินนะครับอ่ะทีนี้เราลองมาดูว่าไอ้แรงดันเทเวนินหรือ U เทเวนินเนี่ยแรงดันเทียบเท่าเทเวนินเนี่ยมันคืออะไรและมันอยู่ตรงไหนนะครับดูรูปนี้นะครับรูปนี้ก็รูปเดิมนะครับพอยกมาปุ๊บเนี่ยหลักการเทเวนินบอกไว้ว่าให้ยกตำแหน่งโหลดหรือตัวต้านทานที่เราต้องการทราบค่าแรงดันกระแสอะไรต่างๆที่มันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนี่ยยกออกไปจากวงจรดูนะครับผมก็ยกออกมายก อาร์ แอล ออกมาเสร็จแล้วให้ทำการหาแรงดันไฟฟ้าณตำแหน่งที่เราเอาตัวต้านทานโหลดออกโอเคไหมครับตำแหน่งที่เราเอาตัวต้านทานโหลดออกนั่นแหละครับเขาเรียกว่าแรงดันตำแหน่งนั้นคือแรงดันเทียบเท่าเทเวนินเนี่ยครับโอเคไหมครับครูยก R ออกไปแรงดันตำแหน่งที่ R อยู่ตรงนี้คือ U เทเวนินโอเคไหมครับให้เราหาแรงดันตรงนี้ครับถามว่าเราจะหาแรงดันตรงนี้ได้ยังไงก็ใช้ความรู้ที่เรามีใช้ node voltage ใช้ Ohm's law หรือใช้ Mesh current ก็ได้ครับเพื่อที่จะหาแรงดันไฟฟ้าตัวนี้ออกมาให้ได้คือ U เทเวนินนะครับเมื่อเราหาแรงดันไฟฟ้าณตำแหน่ง U เทเวนินเรียบร้อยแล้วนะครับตัวต่อมาที่เราจะต้องการหาก็คือหาค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนินหรือ R เทเวนิน อาร์ ที เอช ตัวนี้นะครับค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนินเขาหายังไงค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนินหรือ R เทเวนินก็คือความต้านทานรวมของวงจรณตำแหน่งที่เราเอาโหลดออกนั่นแหละครับคือตำแหน่งเดียวกับ U เทเวนินนั่นแหละแต่คราวนี้มันจะเป็นเราจะหาค่าความต้านทานวิธีการหาค่าความต้านทานตามหลักการตามทฤษฎีของเทเวนินก็คือดูรูปนี้นะครับถ้าเป็นแหล่งจ่ายกระแสนี่เป็นแหล่งจ่ายกระแสนะครับเป็นจ่ายถ้าเป็นแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้าให้เปิดวงจรออกครับดูนะครับเนี่ยครับเปิดวงจรออกถ้าเป็นแหล่งจ่ายกระแสและถ้าเป็นแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้านะครับตำแหน่ง อี หนึ่ง เนี่ยเป็นแหล่งจ่ายแรงไฟฟ้าให้ลัดวงจรครับโอเคนะครับสองอันนี้ต้องจำให้แม่นนะครับเป็นวิธีการของเขาต้องใช้ทำตามนี้นะครับคือถ้าเป็นแหล่งจ่ายกระแสก็เปิดวงจรออกถ้าเป็นแหล่งจ่ายแรงดันก็ให้ลัดวงจรซะเสร็จแล้วก็หาค่าความต้านทานรวมณตำแหน่งที่เราเอาโหลดออกไปเขาเรียกว่า R Thevenin นะครับก็คือค่าความต้านทานรวมตรงณตำแหน่งนี้นะครับเมื่อเราได้ค่า U Thevenin แล้วนะครับเราได้ค่า R Thevenin แล้วลำดับต่อไปเราก็เอา U Thevenin กับ R Thevenin มาเขียนเขาเรียกว่าเป็นวงจรเทียบเท่าเทเวนินครับออยู่ตรงนี้ครับ เอานำมาเขียนวงจรเทียบเท่าเทเวนิน นะครับ เขียนยังไง ก็เอาค่าแรงดันไฟฟ้าที่เป็น U เทเวนินมานะครับ เขียนต่ออนุกรมกับค่า R เทเวนิน เห็นไหมครับ เป็นแหล่งจ่ายแรงดันเทียบเท่าเทเวนิน และค่าความต้านทานรวมเทเวนิน ค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนิน เสร็จแล้วก็นำเอาโหลดครับที่เราถอดออกไปเนี่ยนะครับ กลับเข้ามาต่อ เห็นไหมครับ กลับเข้ามาต่อในวงจร พวกเราจะเห็นว่าตอนนี้วงจรมันเป็นวงจรอนุกรมง่ายๆเองนะครับ โดยมีแหล่งจ่ายวงแหล่งจ่ายของแรงดันไฟฟ้าในวงจรก็เป็น U เทเวนินที่เราหาไว้แล้วนะครับ ค่าความต้านทานภายในคือ R เทเวนิน และมีความต้านทานโหลด นะครับ เมื่อเราเอาความต้านทานโหลดมาต่อแล้ว เราจะเห็นว่านี่เป็นวงจรใช้ Ohm's law ธรรมดาก็ได้ หรือจะใช้ voltage divider current divider อะไรใช้ทฤษฎีทางไฟฟ้าต่างๆ เพื่อที่จะหาค่าแรงดันหากระแสอะไรนี่ ตอนนี้เราหาง่ายแล้วเห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าค่า อาร์ แอล จะเปลี่ยนแปลงไปยังไง เราก็หาได้ นะครับ ก็แค่เปลี่ยนค่า R ไปก็ใช้การคำนวณง่ายๆ เห็นไหมครับ นี่คือทฤษฎีของเทเวนิน นะครับ จุดสำคัญก็คือ หนึ่ง เราจะต้องหา U เทเวนิน นะครับ สอง เราจะต้องหา R เทเวนิน เสร็จแล้วก็เอาสองตัวมาต่อมาเขียนรวมกันนะครับ ที่เรียกว่าเป็นวงจรเทียบเท่าเทเวนิน หลังจากต่อแล้วก็เอาโหลดมาต่อ โหลดตัวที่เราปลดออกจากวงจรแล้วก็มาต่อเข้าไปในวงจร เมื่อต่อเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการหาค่าต่างๆ ที่เราต้องการทราบ ที่มันที่โหลดเนี่ยครับ ต้องการทราบกำลังไฟฟ้า ต้องการทราบกระแสไฟฟ้า หรือต้องการทราบแรงดันไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงไป เราก็สามารถ หาได้ง่ายๆแหละอาจจะใช้ Ohm's law หรือใช้ voltage divider ก็ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ จากตัวอย่างนะครับครูมี ไอ เอ หนึ่ง แอมป์นะครับ มี อาร์ หนึ่ง สิบ โอห์ม อาร์ สอง ยี่สิบ โอห์ม อาร์ สาม สามสิบ โอห์ม ต่ออนุกรมกับ อี หนึ่ง ขนาด ยี่สิบ โวลต์ และมีโหลด เป็นความต้านทานปรับค่าได้นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย โอห์ม สามารถปรับค่าได้นะครับ โจทย์ถามว่า จากวงจรจงหาค่า วี อาร์ แอล ก็คือให้หาค่าแรงดันตรงนี้ครับ แรงดันไฟฟ้าที่บกพร่องตรงนี้ นะครับ เมื่อ อาร์ แอล มีค่า สิบ โอห์ม ยี่สิบ โอห์ม ห้าสิบ โอห์ม แปดสิบ โอห์ม และ หนึ่งร้อย โอห์ม ห้าค่าครับ เห็นไหมครับ ถ้าตัวต้านทานตัวนี้เปลี่ยนแปลงไป ห้า ค่า ถ้าเราไม่ใช้ทฤษฎีของเทเวนินนะ ถ้าเราใช้ mesh current เราจะต้องหา ห้ารอบ หา ห้า เที่ยวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ทฤษฎีเทเวนิน หาหนเดียวครับ เราก็แทนค่าเอา นะครับ โอเคนะครับ เรามาดู วิธีการก็คืออันดับแรกเลยนะครับ ปลดโหลดออกกันครับ นี่ครับ ดูวงจรรูปนี้นะครับ เนี่ยครับ หนึ่ง ปลด อาร์ แอล ออกจากวงจร นี่กูปลดออกจากวงจร นะครับ เมื่อปลดออกจากวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่สองเราก็มาหาค่า U เทเวนิน นะครับ U เทเวนินอยู่ตรงไหนอ่ะ U เทเวนินก็คือแรงดันไฟฟ้าณตำแหน่งที่เราปลดโหลดออกไป นะครับเนี่ยก็คือแรงดันเราปลดโหลดไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ยโหลดถูกปลดออกมาแล้วเพราะนั้นเราก็หาแรงดันตำแหน่งเนี้ย นะครับอ่ะทีนี้วิธีการหาทำยังไง จากวงจรเราจะเห็นว่าเป็นวงจรอยู่แค่นี้เองครับมีสอง mesh ใช่ไหมครับเพราะนั้นผมจะใช้วิธีการของ mesh current นะครับผมจะใช้วิธีการของ mesh current หาง่ายดี นะครับ ง่ายดีหรือใครจะใช้ node voltage ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความถนัด ไม่จำกัดครับตรงนี้ตอนนี้เราเป็นเราสองอันแล้วเราใช้ mesh ก็ได้หรือใช้ node ก็ได้ ตัวอย่างผมใช้ node ในหนังสือมีนะครับใช้ mesh ใช้ node มีหมดเลยลองไปดูนะครับตัวอย่างอ่ะ ผมว่าผมใช้ mesh current วิธีการ mesh current ก็กำหนดกระแส mesh ครับอ่าผมกำหนดให้กระแสไหลตรงนี้เป็น ไอ หนึ่ง นะครับอันนี้ไหลมาทางนี้ เป็น ไอ สอง นะครับเป็น mesh ไอ สอง มีแค่สอง mesh ใช่ไหมครับทีนี้เมื่อเรามาพิจารณาจะเห็นว่า mesh ไอ หนึ่ง เนี่ย เราทราบค่าเห็นไหมครับเราทราบค่ากระแสที่ไหลก็คือ ไอ หนึ่ง กับ ไอ เอ เท่ากัน มีทิศทางเดียวกันด้วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น mesh นี้เราไม่ต้องเขียนสมการ มี mesh ไอ สอง ตัวเดียวที่เราต้องเขียนสมการเพราะว่าเราไม่ทราบค่ากระแสที่ไหลใช่ไหมครับอ่ะเราก็มาเขียน วิธีการเขียนก็เนี่ยครับก็ใช้วิธีการของ mesh current เลยก็คือผมเขียนสมการตามกฎแรงดันของเคอร์ชอฟก่อนก็เขียนตรงนี้ก่อนเลยครับผมเริ่มเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับเนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้ ไหลมาปุ๊บตามทิศทางการไหลของกระแสก็มาเจอบวก วี อาร์ สาม เห็นไหมครับ ครับ ไหลมาตรงนี้ก็มาเจอบวก วี อาร์ สอง เห็นไหมครับไหลลงมาตรงนี้ก็มาเจอบวก วี อาร์ หนึ่ง ไหลมาก็มาเจอขั้วลบ อี หนึ่ง มีค่าเท่ากับศูนย์ครบวงจรเลยเห็นไหมครับเพราะนั้นครูก็เขียน สมการตามกฎแรงดันของเคอร์ชอฟได้ว่า วี อาร์ สาม บวก วี อาร์ สอง บวก วี อาร์ หนึ่ง ลบ อี หนึ่ง เท่ากับศูนย์โอเคไหมครับเสร็จแล้วครูก็แปลงสมการแรงดันไฟฟ้าให้อยู่ในเทอมของกระแส mesh E มีค่าเท่ากับ I คูณ R วี อาร์ สาม ก็มีค่าเท่ากับ I ที่ไหลผ่านนี่คือ ไอ สอง คูณ อาร์ สาม เห็นไหมครับ วี อาร์ สอง ก็ ไอ สอง คูณ อาร์ สอง เห็นไหมครับ วี อาร์ หนึ่ง ทีนี้ วี อาร์ หนึ่ง เนี่ยมันมีแรงดันไฟฟ้าสองตัวเห็นไหมครับที่ไหลผ่านก็คือมี ไอ หนึ่ง กับมี ไอ สาม ซึ่งเราจะเห็นว่า ไอ หนึ่ง กับ ไอ สาม เนี่ยเออ ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง นะครับ ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง เนี่ยมันไหลผ่าน R ทางเดียวกันเห็นไหมครับเพราะนั้น วี อาร์ หนึ่ง จึงมีค่าเท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง เห็นไหมครับไหลตามกันนะครับคูณกับ อาร์ หนึ่ง อี หนึ่ง อยู่ฝั่งนี้เป็นลบครูย้ายมาฝั่งนี้นะครับก็กลายเป็นบวกแล้ว อ่ะเมื่อเราเคลียร์สมการเรียบร้อยแล้วเราก็แทนค่าตัวแปรที่ทราบค่าลงไป นะครับ ไอ สอง คูณ อาร์ สาม เรารู้ อาร์ สาม อาร์ สาม มีค่าเท่ากับสามสิบก็กลายเป็นสามสิบ ไอ สอง นะครับ อาร์ สอง มีค่าเท่ากับยี่สิบนี่ก็กลายเป็นยี่สิบ ไอ สอง นะครับ วงเล็บ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบเห็นไหมครับแล้วก็ อี หนึ่ง มีค่าเท่ากับยี่สิบ นะครับกูก็แทนค่าลงไปอ่ะกูก็เคลียร์สมการนะครับสามสิบ ไอ สอง ตัวนี้กับยี่สิบ ไอ สอง บวกกันเป็นห้าสิบ ไอ สอง นะครับหนึ่งบวก ไอ สอง คูณสิบก็เอาสิบคูณเข้าไปนะครับสิบคูณหนึ่งได้สิบนะครับ สิบคูณ ไอ สอง ก็กลายเป็นสิบ ไอ สอง โอเคไหมครับ เท่ากับยี่สิบอ่ะกูก็มาเคลียร์สมการมันมี ไอ สอง มี ไอ สอง ห้าสิบ ไอ สอง บวกอีกสิบ ไอ สอง ก็กลายเป็นนะครับหกสิบ ไอ สอง สิบตัวนี้เป็นบวกนะครับย้ายมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบเพราะนั้นเราก็จะได้สมการสุดท้ายออกมาเป็นหกสิบ ไอ สอง มีค่าเท่ากับสิบ ใช่ไหมครับหกสิบ ไอ สอง มีค่าเท่ากับสิบเราก็หา ไอ สอง ครับ ไอ สอง ก็มีค่าเท่ากับสิบหารด้วยหกสิบ ได้กดเครื่องเลขมาแล้วได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด แอมป์ นะครับได้ได้เราได้ ไอ สอง มาแล้วอ่ะ ต่อไปเราจะมาหา U Thevenin ครับ เราจะมาหา U Thevenin U Thevenin ก็คือแรงดันไฟฟ้าตรงนี้ถูกไหมครับแรงดันไฟฟ้าที่อยู่ระหว่าง อี หนึ่ง กับ อาร์ สาม แรงดันตรงนี้ครับคือ U Thevenin เห็นไหมครับเนี่ยแรงดันไฟฟ้าตรงนี้คุณตัดฉากออกมานะครับเราจะเห็นว่า มี ไอ สอง มีกระแส ไอ สอง ที่เราหาได้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด แอมป์ไหลสวนขึ้นไปตามทิศทางการกำหนดกระแสของเราใช่ไหมครับเพราะนั้นเราสามารถหาแรงดันไฟฟ้าที่ตกข้อง อาร์ สาม ตรงนี้ได้ นะครับก็คือหา วี อาร์ สาม วี อาร์ สาม ก็มีค่าเท่ากับ ไอ สอง คูณ อาร์ สาม ใช่ไหมครับก็ ไอ สอง คูณ อาร์ สาม ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด คูณ สามสิบ ได้เท่ากับ ห้า โวลต์พอดี นะครับปัดเศษนิดหน่อยนะครับได้ ห้า โวลต์ทีนี้พอได้ ห้า โวลต์ปั๊บเนี่ยเราก็มาดูขั้วไฟนะครับเราจะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลขึ้นไปเพราะนั้นมันจะทำให้ด้านล่างนี่เป็นขั้วบวกใช่ไหมครับด้านบนเป็นขั้วลบ อ่ะเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็แทนแรงดันไฟฟ้าลงไปณตำแหน่ง วี อาร์ สาม เสร็จแล้วเราก็มาพิจารณาหา U Thevenin เราจะพบว่า U Thevenin ก็คือ ลบไล่ลงมาเลยนะครับลบห้าเห็นไหมครับลบห้าโวลต์ลบห้าโวลต์นะครับ ลบห้าโวลต์ ลบห้าโวลต์มาเจอบวกยี่สิบเห็นไหมครับลบห้าโวลต์มาเจอบวกยี่สิบโวลต์เพราะนั้นยี่สิบลบห้าก็เหลือสิบห้าโวลต์ดังนั้นนะครับแรงดันไฟฟ้าตรงนี้ก็คือ สิบห้าโวลต์ครับ สิบห้าโวลต์เราจะได้ U Thevenin นะครับออกมาเท่ากับสิบห้าโวลต์นี่เราได้ U Thevenin แล้ว นะครับ แรงดันไฟฟ้าตรงนี้ครับ U Thevenin ได้สิบห้าโวลต์ โอเคนะครับต่อไปเราก็หาค่า R Thevenin นะครับยกรูปมาครับวาดรูปบ่อยๆหน่อยก็ดีนะครับค่อยๆพิจารณาจากรูปนะครับ R Thevenin วิธีการทำไงนี่ครับครูเปิดวงจรเห็นไหมครับตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง ไอ เอ เห็นไหมครับนี่คือตำแหน่ง ไอ เอ ครูเปิดวงจรมันออกและตรงนี้คือตำแหน่ง อี หนึ่ง เห็นไหมครับเนี่ยครับตำแหน่ง อี หนึ่ง ครูลัดวงจรมัน เห็นไหมครับนะครับลัดวงจรเสร็จแล้วค่าความต้านทานตรงนี้มีค่าเท่าไหร่เราจะเห็นว่า ตรงนี้เราเปิดวงจรตรงนี้เราลัดวงจรค่าความต้านทานตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง มาต่ออนุกรมกันเห็นไหมครับ แล้วก็มาขนานกับ อาร์ สาม ครับนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ ค่า R Thevenin มีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ขนานกับ อาร์ สาม เห็นไหมครับกูก็เอา อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง สิบ อาร์ สอง ยี่สิบ บวกกันก็เป็น สามสิบ ก็เป็น อาร์ สามสิบ ขนานกับ สามสิบ เห็นไหมครับก็จะได้รูปนี้แล้วแต่เนี้ย นะครับก็จะได้รูปนี้อ่า ก็จะมี R หนึ่งตัว R สองตัว อันนี้คือตำแหน่ง R เทเวนินที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็ สามสิบ โอห์ม อันนี้ก็ สามสิบ โอห์ม เห็นไหมครับ สามสิบ ขนาน สามสิบ R สองตัวขนานกันก็คูณส่วนบวก สามสิบ คูณ สามสิบ หาร สามสิบ บวก สามสิบ เหลือ R เทเวนินเท่ากับ สิบห้า โอห์มครับ โอเคไหมครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้สองอันแล้ว หนึ่งได้ U เทเวนิน สิบห้า โวลต์ สอง ได้ R เทเวนิน สิบห้า โอห์ม เสร็จแล้วเราขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ จะจะสุดท้ายแล้ว เราก็เอามาเขียนวงจรเทียบเท่าเทเวนิน ก็เอาแรงดันไฟฟ้า U เทเวนิน สิบห้า โวลต์มา เขียนต่ออนุกรมกับ R เทเวนิน นะครับ เป็นวงจรเทียบเท่าเทเวนิน เนี่ยครับ นี่คือวงจรเทียบเท่าเทเวนิน นี่ครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เอาโหลดมาต่อครับ โหลดที่เราปลดออกไปนะครับ เอามาต่อ R ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย โอห์มเนี่ย เอามาต่อในวงจร ใส่เข้าไปในวงจรฟึบ พอใส่เข้าไปในวงจรปั๊บต่อไปเราก็จะมาทำการหา สิ่งที่โจทย์ต้องการครับ เรามาดูกันครับ โจทย์ต้องการทราบ ค่า วี อาร์ แอล เห็นไหมครับ โจทย์ต้องการทราบ วี อาร์ แอล เมื่อ อาร์ แอล เปลี่ยนไปตั้งแต่ สิบ โอห์ม ยี่สิบ โอห์ม ห้าสิบ โอห์ม แปดสิบ โอห์ม แล้วก็ ร้อย โอห์ม นะครับ ครูก็แทนค่าเลยครับ โจทย์อยากทราบแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมโหลดนะครับ โจทย์อยากทราบ วี อาร์ แอล เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าวงจรเนี้ย มันมี R สองตัว นะครับ ต้องการทราบแรงดันนี่หวานหมูเลย ใช้ voltage divider นะครับ voltage divider มาจากไง อ้าว ก็บอกแล้ว วี อาร์ แอล วี อาร์ แอล มีค่าเท่ากับ U Thevenin คูณกับ อาร์ แอล หารด้วย R Thevenin บวกกับ อาร์ แอล เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สูตรมันก็เป็นสูตรของ voltage divider ธรรมดานี่เองครับ อ่ะแทนค่าลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ U Thevenin คูณ อาร์ แอล หารด้วย U Thevenin R Thevenin บวก อาร์ แอล นะครับ U Thevenin เราได้ สิบห้า โวลต์นะครับ คูณกับ อาร์ แอล อาร์ แอล ตัวแรกก็คือ สิบ โอห์ม หารด้วย สิบห้า R Thevenin สิบห้า โอห์ม บวกกับ สิบ คูณเรียบร้อยแล้ว กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะครับ ได้ หก โวลต์ เห็นไหมครับ อ่ะ ทีนี้ถ้า อาร์ แอล เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ อ่ะ ก็หวานหมูเลยครับ แทนค่าสูตรเดิมเนี่ยครับ ก็กลายเป็น U Thevenin คือ สิบห้า คูณกับ อาร์ แอล คือคูณ ยี่สิบ หารด้วย สิบห้า บวก ยี่สิบ นะครับ ได้ แปดจุดห้าเจ็ด นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาสบายๆ ถ้า อาร์ แอล เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ โอห์มมันทำไง ก็ เปลี่ยนตัวท้ายเนี่ยครับ เป็น ห้าสิบ แค่นั้นเองครับ นอกนั้นทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมด ก็ได้ สิบเอ็ดจุดห้าสี่ โวลต์ ถ้า อาร์ แอล แปดสิบ โอห์ม นะครับ ก็จะได้ สิบสองจุดหกสาม โวลต์ อาร์ แอล ร้อย โอห์ม คงไม่ได้คิดแล้วครับ กระดานเต็มแล้ว พอแล้วนะครับ ก็ใช้วิธีการเดิม ถ้าต้องการหากำลังไฟฟ้า P ก็เท่ากับ I กำลัง สอง R ใช่ไหมครับ หรือ E กำลังสองส่วน R ต้องการทราบกระแสก็ I เท่ากับ E ส่วน R เห็นไหมครับ เราหาได้หมดแล้วครับ ตอนนี้สบายๆนะครับ โดยใช้ความรู้พื้นฐานนะครับ ก็คือใช้ Ohm's law ใช้กฎของโอห์ม นะครับ ทำการหาค่าออกมา ในสิ่งที่โจทย์ต้องการ นะครับ สรุปนะครับ ทฤษฎีของเทเวนิน ใช้จะมีประโยชน์มากในกรณีที่เราต้องการทราบค่าของพารามิเตอร์ในวงจรไฟฟ้าที่มีการเปลี่ยนแปลงของโหลดบ่อยๆนะครับจะมีประโยชน์มากมาย นะครับประหยัดเวลา นะครับ ลองไปดูในแบบฝึกหัดนะครับลองไปดูในเอกสารที่เธอถ่ายเอกสารไปมีรายละเอียดข้อมูลมีตัวอย่างเยอะมาก นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จะมีแบบฝึกหัดทำแค่สองข้อพอนะครับทำข้อหนึ่งกับข้อสาม โอเคนะทำข้อหนึ่งกับข้อสามข้อสองไม่ต้องทำนะครับทำสองข้อพอทำข้อหนึ่งกับข้อสามครับเมื่อทำเรียบร้อยแล้วติดปัญหาตรงไหนย้อนกลับไปดูคลิปนะครับหรือไม่ก็ทักแชทมาคุยกัน นะครับพยายามทำแบบฝึกหัด สัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องใหม่ เข้ามาอีกอย่าดองงานนะครับอย่าดองงานไว้นะครับเสียเวลาเปล่านะครับเดี๋ยวจะทำไม่ทัน โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ